ส่วน legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูก ตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่าตำแป๊บเดียวอะไรไม่เกี่ยวกันนะ เล่นมุกบ้างคุณครู นะครับ ตำนานคือเป็นที่เล่าขานกันมานะครับ ไม่ใช่นั่งตำอยู่นานหลายชั่วโมงไม่เกี่ยวกัน <laughs> เล่นมุกบ้างเล่นมุกบ้าง
มาเรียนกันต่อนะครับหนังสือ Smile สองนะครับหน้า สี่สิบหก แล้วครับผม Listen นะครับ อ่านว่า listen นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฟัง and อ่านว่าอะไรครับ อ่านว่า and แปลว่าและ แล้วก็ sing อ่านว่า sing นะครับ แปลว่าร้องเพลง ดังนั้นมาฟังเนื้อเพลงกันครับผม แล้วหลังจากฟังเพลงจบคุณครูก็จะแปลให้ฟัง
Students' Book, Unit four, Lesson two. Exercise five. Listen and sing.
Where are you?
Rat, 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 where are you? We are under mat, under mat.
Hen, hens, hens, where are you? We are on a fence, on a fence.
Duck, duck, ducks, where are you? We are in a trunk, in a trunk.
โอเคครับแหมดนตรีกว่าจะจบนะครับ You แปลว่าคุณนะครับ are แปลว่าอยู่ where แปลว่าที่ไหน คุณอยู่ที่ไหนนะครับ ถามหนูก่อนเลยนะครับ rat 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 นะครับ rat เติม s นะครับผม ดังนั้น you ในที่นี่เป็นพหูพจน์นะครับ you อย่าลืมนะครับ นักเรียนเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะครับ ถ้าเราถามคนคนเดียวนะครับ you หมายถึงเอกพจน์ แต่ในที่นี่ rat เติม s ก็หนูหลายตัว ถามหนูหลายตัวนะครับ พวกเธออยู่ที่ไหนกัน หนูก็เลยตอบว่า we are under a mat อยู่ใต้อะไรครับนักเรียน under แปลว่าใต้ mat แปลว่าเสื่อก็ได้นะครับ แปลว่าพรมก็ได้ พวกเราอยู่ใต้พรมนะครับ อยู่ใต้เสื่อนะครับนะ under a mat แล้วก็อุทานขึ้นมาว่า และถามไก่นะครับ hens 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 นะครับ เติม s นะครับ ไก่หลายตัวนะครับ Where are you? พวกเธออยู่ที่ไหนกัน ไก่ก็เลยตอบว่า We are on a fence. We are on a fence นะบอกนะครับนะ Fence แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่ารั้วนะครับ รั้วนะครับ ไก่อยู่บนรั้วนะครับ พวกเราอยู่บนรั้ว แล้วก็อุทานว่าอ่าเรียกว่าไปถามเป็ดอีก ducks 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 where are you? เป็ดเป็ดพวกเธออยู่ที่ไหนก็ We are in a truck พวกเราอยู่ในรถบรรทุกนะครับ แล้วก็เป็ดหัวเราะออกมาดัง ๆ ว่าฮ่าฮ่าฮ่าความจริงน่าจะหัวเราะไม่ออกนะครับนะถ้าอยู่บนรถบรรทุกนี่คือเขาบรรทุกจะไปเชือดแล้วนะครับนะเป็ด แล้วนี่คือคำแปลนะครับ โอเคนะครับผมจบเนื้อเพลงไปต่อเลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,